มันก็มีตำนานหนึ่งโยม มันก็เป็นเรื่องเล่าปะล่ำปะล่า มันก็เป็นเรื่องเล่าของคนอีสานบ้านเฮาคือกัน เรื่องพญาแถนสร้างโลก พญาแถนนี่รู้สึกเบื่อแต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็เลยหูขี้ไคเจ้าของนี่แหละมาสร้างสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ปล่อยลงในโลกใบนี้ สร้างไปสร้างมาขี้ไคเหลืออยู่2 เม็ด เอ๊ะสิสร้างเป็นหยังน้อว่าสนอก ก็เลยสร้างเป็นคน พอแต่สร้างเบิดแล้วบาดที่นี่พญาแถนก็ลงไปเยี่ยมไปยาม อันดับแรกก็ไปเยี่ยมไปยามปลาอยู่ในหนองก่อน เป็นจังไดน้อพวกปลาทั้งหลาย ม่วนบ่ในการแหวกว่ายในน้ำ พวกปลาบางส่วนก็เลยตอบพญาแถนไปว่าโอ้ยพ่อพญา เป็นหยังพ่อพญาคือบ่สร้างตีน ให้ผู้ขาได้ย่างเทิงบกได้เนี่ย ว่ายไปว่ายมากับเบื่อพะนะว่า ท่านพญาแถนก็เลยตอบว่าบ่ได้บ่ได้โลกมันสีโกลาหลเพิ่นว่า หลังจากเยี่ยมยามป่าเบิดแล้วก็ไปเยี่ยมยามสัตว์ป่าบัดที่นี่ พญาแถนก็เลยถามพวกช้างม้างัวควาย เป็นจังไดน้อ พวกสัตว์ทั้งหลายเอ้ย ควายก็เลยตอบว่า เป็นหยังท่านพญาแถนคือสร้างผู้ขาให้มาเกิดเป็นอาหารเสือพะนะว่า คือบ่สร้างปีกให้ผู้ขาบินได้แน่ พญาแถนก็ตอบคำเก่า โลกมันสีโกลาหล หลังจากนั้นพญาแถนก็เลยไปเยี่ยมไปยามคน คนก็เลยบอกว่า โอ้ยท่านพ่อพญา อยู่นำกันสองคนเห็นหน้ากันซุมื้อ ผู้ข้าอยากได้คนเพิ่มพะนะว่า ท่านพ่อพญาแถนก็คิดไปคิดมาเด้อ เอ๊ะเฮ็ดจังไดน้อพะนะว่า พญาแถนก็เลยเฮ็ดติ่งให้คนหนึ่งเป็นหู้ ให้คนได้สืบพันธุ์กัน คนจังเต็มโลกอาญาคือจังซุมื้อนี่ล่ะโยม บาดที่นี่พญาแถนเยี่ยมยามสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วกาสิบินหอขึ้นสวรรค์เด้บาดที่นี่ หูของพญาแถนนี่ได้ไปยินเสียงแมงงวงฮ้อง งวงงวงฮ้องเสียงม่วนเสียงกลางวัน พญาแถนก็สงสัยเด้ เอ สัตว์ที่ฮ้องม่วนปานนี้มันเป็นสัตว์ชนิดใดวะ พญาแถนก็เลยเหาะไปที่ต้นเสียง พอดีกับแกสิมากินแมงงวงแมงงวงน่ะตื่น แล้วก็บินหนีไป พญาแถนบินเหาะมาจุดเกิดเหตุเสียง ไปเห็นกับแก่ไตอยู่งาไม้ พญาแถนก็ได้ถามว่า แม่นเสียงมวลมวลเสียงกลางว่านมาหันแม่นเสียงเจ้าบ่ว่าสั่นเด้ กับแก่ด้วยความคึกคะนอง ก็เลยตั๋วพญาแถนเด้บาดที่นี่แม่นเสียงผู้ขานี่ละท่านพญา ท่านพญาแถนก็เลยบอกกับแก่ไปว่า จังสั้นโตกับห้องให้ได้ยินเป็นบุญตาอีกจักเทื่อแหน่ว่าสั่นเด้ท่านพ่อพญาว่า กับแก่ก็เหงื่อแตกละบาดที่นี่ ได้ตั๋วพญาแถนไป กับแก่ก็เลยฮ้อง อับแอะ อับแอ ท่านพ่อพญาแถนนี่ก็บ่แม่นบ่แม่น เสียงมวนมวนก้องก้องมันบ่แม่นเสียงนี้ กับแก้ก็เลยยอมรับผิดว่าได้ตั๋วพญาแถนไป ก็เลยขอโทษพญาแถน พญาแถนก็เลยบอกว่า บ่ได้ เจ้าบังอาจมาตั๋วหัวหน้าสวรรค์เจ้าต้องตายว่าซั่นเด้ โอ้ยพวกข้าขอชีวิตท่านแน่ท่านพญาแถน ท่านพญาแถนก็เลยคิดเด้เออเนาะ กับแก่มันหัวจะผิดข้างเดียว เอาอย่างซี่ เฮาสิตีโต ท่านพญาแถนก็เลยเอาแสฟาดกับแก่กับแก่ก็เลยไล่มาจนฮอดสู่มือนี้ เจริญพร